38ผ่าน
ไหนว่าดีเซเล็กไหนวะ
นี่
คือเล็ก
ผ่าน
ดีเซลเล็กคู่เอกอย่าเพิ่งไปนะ
มูนะ ไม่
หนึ่งเพชรประกายครับ
เป็นกาย
เจอกันที่เดิมพี่ที่เดิมคนไหนวะ
37.9ผ่าน
ผ่านครับนี่ไป เอกสันคู่แรกเลยโอ้โห115 โล
เยี่ยมเลย
แม่
45ผ่าน
พอดีเป๊ะเลยวะ
ได้ของหนักแล้วมึง
ไม่ธรรมดา เสกสรรวันนี้สีเสื้ออะไรเนี่ยเกียรติชูไทยนะเฮ้ยอยู่เชียงใหม่วะเนี่ย
เดี๋ยวเขียนให้ เขียนกลลวงให้
ไม่ใช่
กกต
วัวขาวจั๊วครับเด็กคนนี้
ตัวบาสชั่งน้ำหนัก
คู่ห้าครับ108ใช่ไหม
เดี๋ยว ผ่านไป
ผ่านเลย
อ่ะ108 ปอนด์ครับผ่านฉลุยครับ
เท่าไหร่
วันนี้เจอกับเจ้าวายุครับ
มาลูก
อ่ะมาดูน้ำหนักล่าสุดครับมวยมันสนั่นเมืองบกพอหลักบุญครับอังคารที่25พฤศจิกายน 2568
มามรกตไปหมอตรวจยัง
เวทีมวยรังสิตนะฮะ5 ยกนะครับ4คู่แรก True4U ครับ
พี่เอก
5คู่หลังก็ทางแอปพรายทีวี
มามรกตดำ
เอ้ย6 คู่นะเอาเลย
มาโอ้
ชื่ออะไรครับ
มรกตดำชั่งน้ำหนัก
102 เอาเลยขึ้นเลย
คู่นี้เป็นคู่ที่ อะไรวะ
103.2 ลด 1.2
คู่ที่10นะฮะ นี่มรกตดำวันนี้เจอกับเพชร25นะครับสอพานทะเลครับ วันนี้10คู่นะครับ คู่แรกนี่เจ้าเสกสรรนะฮะเสกสรรเกียรติชูไทย145โลมาพอดีครับ เจอกับสิงห์น้อยครับสิงห์น้อยสิทธิประภัยครับ 45.3 เกินไป 0.3 ยังไม่ผ่าน คู่ที่2นี่เพลิงพยัคฆ์ครับ116เพลิงพยัคฆ์วันนี้สีเสื้อพยัคฆ์ภูหลวงนี่มา 115.7 ดาวอุดรเล็กหจก.กุ๊กกุ๊บสุทธินี่ยังไม่มาทีนะครับสำหรับดาวอุดรเล็ก
เดี๋ยวนะชื่อแล้ว สับประมวล
คู่รองก็ยอดโพทองครับยอดโพทองพอหลักบุญครับ101มาพอดีครับฤทธิเดชนี่ชอชนะสิงห์ก็มาตามพิกัด
มาแล้วยัง
คู่เอกนี่กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับดีเซลเล็กครับดีเซลเล็กสิงห์เดชา102มาพอดีเจอกับเพชรประกายครับเพชรประกายก็มาตามพิกัด นี่คือ4คู่สำหรับช่อง True4U นะครับ
102ผ่าน
โอ้เยี่ยมเลย
2 ครับนี่โอ้โหไม่ธรรมดา
อยู่ค่ายบูมมันเก่งเว้ย
นี่
น้ำหนักไม่งอแงเลย
เอ็งพี่หรือน้องวะ <laughs> มาดูคู่ที่5ในซุปเปอร์บาสครับ108ครับมาตามพิกัดเลย เจอกับเจ้าพายุเจ้าพายุลูกเจ้าแม่ไทรทองยังไม่เห็นนะครับสองคนนะมีดาวดอนเล็กกับเจ้าพายุนี่ยังไม่มา คู่ที่6ฉลามดำครับนี่ฉลามดำเทวฤทธิ์มวยไทย
นอนอยู่ไหน
ยังไม่เห็นนะครับ29 โลเจอกับลูกรักครับลูกรักเอกปัตตานี
ตรวจถ่ายรูป
มา 128.9 คู่ที่7เด่นเมืองลาวครับเด่นเมืองลาว43 ครึ่งยังไม่มา เหลี่ยมพลอยครับ มา 43.4 ผ่านเรียบร้อยคู่8ยอดริมูลไอ้ตัวนี้เก่งนะยอดริมูลเนี่ย ยอดริมูลศักดิ์เนี่ยอภิบูลเนี่ย ยอดริมูลมา 34.4 ส่วนเพชรทานปลิวครับเพชรทานปลิวเปิ้ลนครยัง
ขึ้นมา
คู่9ยอดโพเงินครับยอดโพเงินศิษย์อาจารย์พิรม มา 35.8 ผ่านซุปเปอร์บอยครับ ซุปเปอร์บอยสอสุจิมาริน 35.7
109.2 ลด 1.2
นิดหน่อยออกเงินหน่อยลูก
เพชร25ครับเพชร25
109.2
สอผ่านทะเล102มาตามพิกัดครับเจอกับ มรดกดำสอเปรมบุตรครับ มรดกดำนี่ก็น่าจะมา 103.2 ลด 1.2 โอ้โหเกินปอนด์กว่าแล้วมวยเด็กนะนี่ครับ
เว้นสามน้ำหนัก
มันมีเจ้าพายุใช่ไหม
เว้นสามน้ำหนัก
เจ้าพายุ
เจ้าพายุเกินปอนด์กว่า ที่มีปอนด์กว่าก็มีมรกตดำปอนด์2เจ้าพายุ
ปอนด์2นี่ถือว่าหมูหมูแล้ว
เอามานี่โอ้ย เล็กขนาดนี้เลยวะ
ต้องก่อนเป็นไง
ฉลามดำ
ลดตรงนี้แล้ว
ตอนกินแล้วลูก
เอาฉลามดำ29 กิโลเอา
29.1
เดียวเดียวลูก
เจอกับลูกรักลูกรักมา100มา 28.9
เดียว